สวัสดีอาจารย์ นี่กับผ้า เจ้าเดิมๆมาเก่าแล้วครับผมขึ้นป่ามื้อนี้เอาแถวๆห้องพี่น้อง แถวๆห้องจังนั้นล่ะ ครับบ่ได้ไปไกลเพิ่น นี่ครับป่านี่ป่าเบิกมีเพิ่นเนี่ยป่างม่วงป่ามี มีนกเสียง แหลมๆจังอยู่นี่เหลือมาใส่ลองเบิ่ง จักสิขันบ่ได้สวยแล้วมื้อนี้ก็ได้ ออกมาสวยด้วยหนึ่งครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานเนาะ ครับ เดี๋ยวนกขึ้นเนาะอาจารย์เนาะ ลองเบิ่งมื้อนี้ก็ได้ ฝากนำเด้อครับอาจารย์ กดไลค์กดแชร์ติดตามนำเนี่ยครับ มาคือเก่าแล้วครับผม เดี๋ยวใส่ค้อนนี่แหละครับ เนี่ยค้อนนี่ก็บ่นี่ล่ะ อ๋อ เดี๋ยวเอานกขึ้นเนาะอาจารย์เนาะ นกขึ้นจะเข้าครับ อ๋อ ขึ้นแล้วเนาะอาจารย์เนาะ หาหม่องลี้เลยครับบาดนี้ ขึ้นแล้ว ลี้เสียเนาะครับบาดนี้ อ๋อ ขันแล้วครับ ขันพอ ขันแล้ว โอ้ เยอะ หาหม่องลี้เสียเนาะครับบาดนี้ ดีๆ นี่ หาหม่องลี้ก็ได้อาจารย์ โอ้ย หนังผมยังไงกัน ใต้ของหมูมีครับผม รอกันนะอาจารย์เนาะ ครับ เสียงขันเจ้าเขาแล้ว เจ้าเขาแล้ว เจ้าเขาแล้วอาจารย์ โอ้ ผมนั่งข้างโฮมมี นี่ค้อนครับผม บางงางมีนะ โอ้ เจ้าเขาแล้ว มาทางไหนบ่เนี่ย อ้อนเสียงขันอยู่เลย อาบน้ำอยู่เสียงขันอยู่ นี่มาใส่ลองเบิ่งนะครับ งาขี้ดินงานี่ นี่ ลักกี้ดีเลย เบิ่งกล้องเลย งาขี้ดินกบกับสันเหียง ใส่งา เสียงขันเจ้าเจ้าอยู่ เดี๋ยวเขามาอาจารย์ เดี๋ยวรอผมรอผม นกขอดก็หลายแท้นี่นะหามเลย ขันบ่มาเลย ขันบ่นกมาใส่บ่มาเลยนกขอดนกใส่มาใส่นี่เป็นเจ้าบ่มาทางไหนเสียงขันขึ้นแล้วบินเข้ามาตอมโลดโอ้ย เป็นสั่น แล้วเขามาครับพอนกป้านี่มัน บ่ได้ต่อโดนหรอก มันนกปล่อยก็บ่จักหรอกว่าขันหลายอยู่เสียงน้อยเสียงใหญ่ ครับอาจารย์ รอกันนะครับเนาะรอเบิ่ง สิมาบ่ โอ้ยผาดนะผมว่า ตีสไลด์มาหลดจังเลย ไปสูงอยู่ไสบ่เนี่ย เอา รอเบิ่งอาจารย์รอเบิ่ง ใจเย็นใจเย็น เสียงคู่มาแล้วเสียงคู่มาแล้วเสียงคู่มาแล้ว ใส่นอเนาะ เสียงคู่มาแล้วเสียงคู่มาแล้ว ใส่นอบัดเนาะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นี่งานนี่ งานนี่งานนี่ เห็นผมเป็นบันนี้กันเห็นผม มา แล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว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  เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยอีกแล้วครับผม เขามาเข้าเดียวแป๊บเดียวได้อีกแล้ว <laughs> ไม่มึงจะเจอบาดนี่ สองตัวอะไรกันมากกันนะ ได้แต้มหนึ่งครับ เดี๋ยว ได้แล้วอาจารย์ได้แล้วได้แล้ว เขามาสองตัวครับ เอาลูก เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้ว เกือบจะเป็น เรียบร้อยแล้วครับ อีกแล้วแต้มหนึ่งอีกแล้ว ไล่กันมาข้าวหนึ่ง ติดเลยครับ ได้เลย เดี๋ยวเอาดอกลกหน่อยอาจารย์เนาะ แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว เรียบร้อยอีกแต้มหนึ่งอาจารย์ บินมาสองตัว ตัวหนึ่งเขาตัวหนึ่งเจอดอก เรียบร้อยแล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ นกต้นฉบับผม มาจัดเลยครับ แก้ข้างนกตัวนี้ ไม่มึง เนี่ยจื้อบาน เนี่ยจื้อครับผม มาสองตัวครับ เข้าตัวหนึ่ง ตัวนี้เข้าเร็วอยู่ครับ 6 นาที เจ้าดั้งเดิมผม เนี่ย ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว <laughs> ตัวนี้แก่ครับผม นกหนาใหญ่ แก่ แม่มครับว่าบาดนี้ เดี๋ยวท่าน บินปับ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 เข้ามาเลยครับ อึกอึกครับ โอ้ นกตัวนี้แก่ครับ แก่ครับผม แก่ตัวนี้ มาสองตัวครับ เลยใส่อีกตัวหนึ่งเจียดไปนี่ ตัวหนึ่งเจียดกลับไปเนี่ย จัดไปอีกแต้มแล้วครับผม อ๋อ มึงจะจื้อบาดนี่ เอาลงเอา เดี๋ยวเอานกออกคราวเดียวครับเนาะ ปลดนกคราวเดียว มันถือโทรศัพท์เสร็จแล้วครับผม รอนะครับเด้อ เอานกออกแป๊บนึง เอาลง เอาลง เอา เอา ครับ ได้อีกแต้มหนึ่งครับอาจารย์ เอา ครับ มาสองตัวครับ มาสองตัว ตัวหนึ่งหักไปป้าด เดี๋ยวผมจะขึ้นใส่อีกครับผม แต้มหนึ่งครับ นกตัวบ่ใหญ่ดอกครับ ตัวนี้ พ่อเล่นอยู่อาจารย์ โอ้ ครับถึง เอาลง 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 มาสองตัว ตัวนี้ว่าก็ถือว่าข้อเด่นนั่นดีครับ สวยงามอยู่ เอาลง เอาลง เร็ว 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 อ๋อ เรียบร้อยครับผม ได้อีกแต้มหนึ่ง นกแก่ครับ ตัวนี้นกแก่อยู่ แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ครับ แก่ดีครับ พวกตัวบ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ จัดไปอีกแต้มหนึ่งครับผม แต้ม อาจารย์ ผ่าหลุดเลย กดน้ำมัน ตัวบ่ใหญ่นะครับผม แต่ดั้งเดิมผม เอาเหรอ เอาเหรอ เอา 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 เร็ว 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 เอาเร็ว เร็ว เอา ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม กู้แป๊บหนึ่ง ได้การเลย จังสี่ได้ไหม สองแต้มอาจารย์เข้าอย่างเร็วเลย ครับผม ได้อีกแต้มหนึ่งแล้ว จัดคือเก่าแล้วครับ เจ้าเดิม ขนแตกอาญะ <laughs> นี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะขึ้นใส่อีกคราวหนึ่งครับเนาะ โอ้ สุดยอดเลย เนี่ย ตัวหนึ่งบินมาเนี่ยครับ บินไล่กันมาเนี่ย หันตัวหนึ่งครับ ผมนั่งแต่ผมมี ได้อีกแต้มหนึ่งอาจารย์ มันจะมีนกหลายตัวอยู่ครับป่านี่ เดี๋ยวจะขึ้นไปคอนเก่านี่แหละ คอนเก่าครับผม จัดอีกแล้วอาจารย์ จัดอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ เอาดังเดิม เดี๋ยวขึ้นอีกคอนเก่านะครับเนาะ ครับผม ยามบางแง่เขาได้ออก ตัวนี้ ยามบางแง่เขาได้ออก ครับผม เอา อาจารย์ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวขึ้นใส่คอนเก่าเลยครับเนาะ เอาขึ้นคอนเก่า เดี๋ยวมันสิได้ปะ รอมันเนาะอาจารย์เนาะ เอาขึ้นคือเก่าแล้วอาจารย์ ขึ้นไปคอนเก่านี่แหละครับ ของหันเลยแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งครับผมหัน ไว้คอนเก่าเลยอาจารย์ มันถือไม้ มันถือไม้บ่ ได้แต้มหนึ่งครับว่าหั่น เบิ่งครับ มันสิมาอีกบ่เนาะ เนี่ย ใส่คอนเก่าครับผม มันสิมาบ่ ได้แต้มหนึ่งครับว่าหั่น อ๋อ ประมาณนี้แหละอาจารย์ ก็สิบ่มาอีกแล้ว คือได้แต้มเดียวแค่นี้แหละ ใส่คอนเก่าแล้วครับผม ใส่คอนเก่าเลยล่ะ เอา คือสิบ่ได้หรอติ บ่เห็นมา มิดซีดีแล้ว มาสองตัวบินออกตัวหนึ่ง บินตัวหนึ่งเจิดมาทางพี้ ตัวหนึ่งเจิดเข้าไปหานกต่อผม เนี่ย ได้ตัวนี้ครับผม เสียงน้อย แว่แว่ 2 บาท เพียบเลย ขนไงกลุ่มรถ ได้ใส่คอนเดิมเดียวที่เปียวนกลงครับผม ไปธุระเข้ากัน ใส่ไปประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวจั่งค่อยสิใส่ไม้น้อยอาจารย์เนาะ นี่ครับ แต้มเดียวเสียงน้อย เดี๋ยวรอไปจะเข้ากันมาคือกันสิเอานกลงไปธุระครับผม เอา ประมาณนี้แหละอาจารย์เอ้ย ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเด้อครับผม คลิป ทำงานอาทิตย์คลิปนี่ลงอาทิตย์ละคลิปอาทิตย์ละคลิป ครับผม เนี่ย ตัวนี้ก็งามอยู่ครับมันตัวน้อยเสียงน้อย ตัวแก่แก่ให้อยู่ดอก ใส่ค้อนประมาณนี้ละอาจารย์ขอบคุณหลายๆครับผม ใส่ค้อนเก่าครับผม